ข้อดีของการที่คุณแม่ฝากครรภ์เร็วฝากทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์มีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงข้อดีของคุณแม่ที่ไปฝากครรภ์เร็วรู้ว่าตั้งครรภ์ก็ให้รีบไปฝากครรภ์เลยดีที่สุดนะคะแล้วก็ควรจะฝากก่อนอายุครรภ์12 สัปดาห์จะดีมากๆเลย การที่เราไปฝากครรภ์นะคะก็จะมีความสำคัญมากๆนะคะซึ่งเราจะได้ตรวจประเมินนะคะสุขภาพทั้งคุณแม่แล้วก็ทารกในครรภ์นั่นเองค่ะสุขภาพของคุณแม่และทารกในครรภ์จะปลอดภัยนะคะจะมีสุขภาพด้านร่างกายด้านจิตใจของคุณแม่ดีแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการฝากครรภ์นั่นเองค่ะ ซึ่งการตรวจคัดกรองนะคะหาความผิดปกติของทารกในครรภ์ก็ ถ้าตรวจได้เร็วก็จะทำให้เราสามารถวินิจฉัยได้เร็วแล้วก็แก้ไขรักษาได้ทันท่วงทีการตรวจวินิจฉัยคัดกรองนะคะส่วนใหญ่ก็ตรวจพวกโรคติดต่อทางพันธุกรรมนะหรือว่าโรคทาลัสซีเมียนะคะหรือว่าคัดกรองกลุ่มดาวน์ซินโดรมสำหรับคุณแม่ที่มีความเสี่ยงที่เกิดมาลูกจะเป็นดาวน์ซินโดรมนั่นเองค่ะ การตรวจหาภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่เกิดขึ้นขณะตั้งครรภ์ของคุณแม่ด้วยนี่ก็สำคัญมากๆเลยนะคะหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะโดยการตรวจเลือด ถ้าตรวจวินิจฉัยได้เร็วรักษาแก้ไขได้เร็วคุณแม่ก็สามารถตั้งครรภ์ต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นการฝากครรภ์นะคะข้อดีก็คือเพื่อติดตามพัฒนาการของทารกในครรภ์นะทั้งตัวของคุณแม่น้ำหนักความดันเป็นอย่างไรนะตรวจดูโปรตีนน้ำตาลมีรั่วไหมนะไปตามเกณฑ์ปกติมาตรฐานไหมหรือว่าการฝากครรภ์นะคะก็จะเป็นการตรวจ ประเมินทารกในครรภ์ด้วยอาจจะแค่วัดระดับทางหน้าท้องนะคะไม่ต้องอัลตราซาวด์ทุกครั้งก็ได้ซึ่งการวัดระดับมดลูกทางหน้าท้องก็จะช่วยประเมินสุขภาพของทารกในครรภ์ได้เองนั่นเองค่ะ คราวนี้ขั้นตอนนะคะสำหรับการฝากครรภ์ของคุณแม่นะคะถ้าไปฝากครรภ์เร็วครั้งแรกเลยนะคุณหมอคุณพยาบาลก็จะมีการซักประวัตินะจำประจำเดือนครั้งสุดท้ายมาเมื่อไหร่ตรวจที่ไหนว่าท้องถ้ายังไม่แน่ใจก็จะมีการยืนยันซ้ำอีกทีนึงโดยการตรวจปัสสาวะหรือการตรวจอัลตราซาวด์คุณแม่มีโรคประจำตัวอะไรไหมมีบุคคลในครอบครัวมีการเจ็บป่วยอะไรไหมก็จะเป็นการซักประวัติอย่างละเอียดเพื่อที่จะคัดกรองนะคะแล้วก็ทำการตรวจร่างกายนะคะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้ามีภาวะซีดไหมมีต่อมไทรอยด์โตไหมหัวนมเป็นยังไงสั้นบอดแบนบุ๋มไหมนะคะแล้วก็มีการตรวจระดับทางหน้าท้อง ระดับหน้าท้องขนาดนี้อายุครรภ์เท่านี้สัมพันธ์กันไหมแล้วก็คุณแม่ก็จะได้รับการตรวจเลือดนะเพื่อคัดกรองโรคต่างๆไม่ว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ดูว่าซีดไหมนะคะก็คัดกรองกลุ่มเสี่ยงทาลัสซีเมียด้วยเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเวลาไปตรวจเลือดฝากครรภ์ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะที่ยังไม่เคยตรวจเลือดคัดกรองตัวนี้ด้วยกันแนะนำว่าควรจะไปตรวจเลือดฝากครรภ์ดีที่สุดก่อนอายุครรภ์12 สัปดาห์นะคะ แล้วก็การฝากครรภ์นะคะ หากคุณแม่เป็นคนไทยไม่ใช่คนต่างชาติหรือต่างด้าว ถ้าไปฝากครรภ์ที่สถานบริการของรัฐนะคะ ก็จะเป็นโรงพยาบาล รัฐ โรงพยาบาล ชุมชน โรงพยาบาลทั่วไป หรือว่าสถานีอนามัยเนี่ยก็จะฝากได้ฟรีนะคะ ฝากท้องทุกที่ก็ฟรีทุกสิทธิ์ แต่ถ้าเป็นของเอกชนคลินิก หรือโรงพยาบาลเอกชน อันนี้คุณแม่ก็ต้อง ชำระเงินเองนะคะ นี่คือขั้นตอนของการฝากครรภ์เนาะ เพราะฉะนั้นดีที่สุดเมื่อประจำเดือนขาดสงสัยว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น เราอาจจะซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์มาตรวจดูก่อนก็ได้ หรือถ้าไม่แน่ใจอย่างไรก็ไปที่โรงพยาบาลหรือคลินิกนะเพื่อตรวจยืนยันซ้ำอีกทีนึง หากมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นจริง ก็จะได้รับการฝากครรภ์ตามกระบวนการที่พูดมานั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ